สวัสดีครับ อยู่กับช่อง FPN Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนอัดลมคัดปอกได้นะครับ ราคา 198 เพิ่งไปรับของเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลย นี่ ทุกคนมันก็แกะยากพอสมควรนะ โอ้โหมาอย่างดี นี่ครับ พระเอกของเรา มันแกะยังไงล่ะเนี่ย ทุกคนผมไม่รู้วิธีแกะว่ะทุกคน เฮ้ยแกะยังไงเนี่ย
งัดขึ้นสิ
อะไรนะ
งัดข้างบนนั่นไง เอาให้พ่องัดข้างบนให้หน่อย
งานท่านโมให้ก่อนหน่อย โห นี่ครับ นี่ครับ สีฟ้าขาวนะครับ ยังไงครับ เดี๋ยวผมขอดูตัวปืนก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ
วัสดุเป็นไงบ้างครับผม วัสดุเป็นไงบ้างครับ วัสดุเป็นไงบ้างครับ
ดีนะครับ ถือว่าดีนะครับ นี่เป็นอย่างนี้
พลาสติกก็ใช้ได้นะครับ
มีท่อเก็บเสียงด้วยนะครับ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 198 บาทนะครับ รวมกับค่าส่งแล้วจาก Lazada นะครับ กดแมกกาซีนออกนะครับ ดูก็โอเคอยู่นะครับ
เดี๋ยวผมขอลองใส่ครับ
ก็เดี๋ยวอย่าพึ่งครับ อย่าพึ่งครับ โอเค พลาสติกก็โอเคนะครับ คือสมกับราคานะครับผมทุกคน วิธีการเล่นก็
กดแม็กซีนนะครับ นี่คือช่องคัดปอกของมันครับ
นี่คือลูกมันที่ต้องใช้ใส่นะครับ
ไม่ใช่ลูกครับ แล้วลูกมันอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับ
ต้องตัดออกนะจ๊ะ เด็กๆที่เล่นก็ระวังกันด้วยนะครับ ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับ ไม่งั้นไม่สามารถที่จะเล่นได้นะ
มาเดี๋ยวผมจะแกะลูกกระสุน
อายุยังน้อยก็ช่วยให้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับ
ป่ะผมขอลองใส่แมกกาซีนหน่อย แมกกาซีนอยู่ไหน ไหนวะ ด้ามมัน
เขาจะยึดติดกันมานะครับ แล้วก็ต้องมาตัดออก ที่มันเป็นปลอกกระสุนเหมือนของจริงครับ ขนาดเท่าจุด38นะครับ
เดี๋ยวผมจะลองยิงดูนะครับ
ผมว่า
ผมใส่ผิดด้านมันเนี่ย ท่อเก็บเสียงครับทุกคน ลองใส่นะ สมกับราคาจริงๆครับ อ้าวนี่ครับคัดปอกของมันนะฮะฟังเสียง อ้าวทำไมมัน
ลูกนี้อย่าให้หายนะครับ มีมาจำนวนจำกัดมาก หายแล้วจะหาซื้อยากนะครับ ก็ต้องซื้อ Lazada เหมือนเดิม
ไอ้ตรงนี้ครับมันหลอกนะครับ เป็นน่าจะเป็นก๊อก18ได้นะครับ ถือว่าดีคุ้มราคาอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตอนบ่าย 2นะทุกคน ไอ้คัดบอก
อันนี้ไม่จำเป็นต้องใส่หรอกครับ
ไม่ต้องไข่เหรอครับ คุณลองดูเดี๋ยวผม
อ่ะจบรีวิวแล้วครับนะฮะก็สมกับราคานะครับ ก๊อก18
ก๊อก18นะครับ
รวมส่งงาน Lazada โอเคถือว่าใช้ได้ครับเยี่ยม
พลาสติก สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ